สาม ทุฏฐัฏฐกะสุตตนิเทศ อธิบายทุฏฐัฏฐกะสูตร ว่าด้วยเดียรถีย์ประทุษร้ายมุนี พระสารีบุตรเถระจะกล่าวอธิบายทุฏฐัฏฐกะสูตรดังต่อไปนี้ สิบห้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เดียรถีย์บางพวกมีใจชั่วกล่าวร้ายบุคคลเหล่าอื่นเข้าใจว่าจริง ก็กล่าวร้ายด้วย แต่มุนีไม่ใส่ใจคำกล่าวร้ายที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น มุนีจึงไม่มีกิเลสเครื่องตรึงจิตในที่ไหนๆคำว่าเดียรถีย์บางพวกมีใจชั่วกล่าวร้าย อธิบายว่าเดียรถีย์เหล่านั้นมีใจชั่ว คือมีใจร้าย มีใจเห็นผิด มีใจหลงผิด มีใจขุ่น มีใจขุ่นเคือง มีใจอาฆาต มีใจอาฆาตแค้น กล่าวร้าย คือกล่าวติเตียนพระผู้มีพระภาค และภิกษุสงฆ์ด้วยเรื่องไม่จริง รวมความว่าเดียรถีย์บางพวกมีใจชั่วกล่าวร้าย คำว่าบุคคลเหล่าอื่นเข้าใจว่าจริง ก็กล่าวร้ายด้วย อธิบายว่าพวกคนที่เชื่อถือเดียรถีย์เหล่านั้นกำหนดน้อมใจเชื่อ เข้าใจว่าจริง สำคัญว่าจริง เข้าใจว่าเป็นจริง สำคัญว่าเป็นจริง เข้าใจว่าเป็นเช่นนั้น สำคัญว่าเป็นเช่นนั้น เข้าใจว่าจริงแท้ สำคัญว่าจริงแท้ เข้าใจว่าไม่ผิด สำคัญว่าไม่ผิด จึงกล่าวร้าย คือกล่าวติเตียนพระผู้มีพระภาค และภิกษุสงฆ์ได้เรื่องไม่จริง รวมความว่าบุคคลเหล่าอื่นเข้าใจว่าจริง ก็กล่าวร้ายด้วย คำว่าแต่มุนีไม่ใส่ใจคำกล่าวร้ายที่เกิดขึ้น อธิบายว่า คำกล่าวร้ายนั้นเกิดแล้ว คือเกิดขึ้นแล้ว บังเกิดแล้ว บังเกิดขึ้นแล้ว ปรากฏแล้ว ได้แก่เสียงประกาศจากบุคคลอื่น คำด่าคำติเตียนพระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ได้เรื่องไม่จริง รวมความว่าคำกล่าวร้ายที่เกิดขึ้น คำว่ามุนีในคำว่ามุนีไม่ใส่ใจอธิบายว่า ญาณท่านเรียกว่าโมนะ คือความรู้ทั่ว กิริยาที่รู้ชัด ความไม่หลงงมงาย ความเลือกเฟ้นธรรม สัมมาทิฏฐิ ผู้ที่ประกอบด้วยญาณนั้นชื่อว่ามุนี คือผู้บรรลุโมนญาณ กล่าวล่วงกิเลสเครื่องข้องและตัณหาดุจตาข่ายแล้ว ผู้นั้นชื่อว่ามุนี ผู้ใดใส่ใจคำกล่าวร้าย ผู้นั้นก็ใส่ใจคำกล่าวร้ายด้วยเหตุสองอย่างคือ หนึ่ง ผู้กล่าวร้ายย่อมใส่ใจคำว่าร้ายเพราะตนเองเป็นผู้กล่าวร้าย สอง ผู้ถูกกล่าวร้ายถูกเขากล่าวติเตียนย่อมโกรธพยาบาทโต้ตอบทำความโกรธ ความเคืองความชิงชังให้ปรากฏ เราไม่ใช่ผู้พูด ผู้ใดใส่ใจคำกล่าวร้ายผู้นั้นย่อมใส่ใจคำกล่าวร้าย ด้วยเหตุสองอย่างเหล่านี้ มุนีไม่ใส่ใจคำกล่าวร้าย ด้วยเหตุสองอย่างนี้คือ หนึ่ง มุนีผู้ไม่กล่าวร้าย ย่อมไม่ใส่ใจคำกล่าวร้าย เพราะตนเองไม่ใช่ผู้กล่าวร้าย สอง มุนีผู้ถูกเขากล่าวร้าย ถูกเขาติเตียน ก็ย่อมไม่โกรธไม่พยาบาทไม่โต้ตอบไม่ทำความโกรธ ความเคืองความชิงชังให้ปรากฏว่า เราไม่ใช่ผู้พูด มุนีไม่ใส่ใจ คือไม่สนใจไม่ถือ ไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นคำกล่าวร้าย ด้วยเหตุสองอย่างเหล่านี้รวมความว่าแต่มุนีไม่ใส่ใจคำกล่าวร้ายที่เกิดขึ้น